เมื่อกี้เราวางแผนการเงินไปแล้ว เราก็ต้องวางแผนเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเกษียณกันด้วยวันนี้นะคะ
ครับผม
คุณนพพรบุญลาโภค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน มีแบบประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ มาบอกต่อกันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ผมนะฮะชื่อเต็มๆนะฮะนพพรนะฮะบุญลาโภนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยประกันชีวิตครับในชีวิตการทำงานของผมนั้นอยู่วงการประกันชีวิตมาเนี่ยครับมากกว่าสิบปีนะฮะแต่ถ้ารวมทั้งหมดทั้งประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยมากกว่ายี่สิบปีแต่อีกบทบาทหนึ่งของผมนะฮะก็เป็นยูทูบเบอร์ของเพจเฮียนพพรครับจะเข้าไปดูเพจเฮียนพพรนะฮะก็ก็ยินดีนะครับกด follow ได้เลยนะครับตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนฮะช่อง YouTube เนี่ยก็มี เจ็ดแปดหมื่น คนนะฮะ บางคลิปก็ดูเป็นล้านวิวก็ต้องขอขอบพระคุณฮะและสามารถที่จะติดตามได้เพราะเรามีคลิปออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีธุรกิจหลายอย่างนะครับธุรกิจของผมเนี่ย ประกันชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นแก่นเลยเป็นแก่นเป็นรากแก้วของชีวิตผมก็คือผมเติบโตและมีที่ว่าชีวิตที่เป็นหน้าเป็นตาสังคมรู้จักเนี่ยก็คือมาจากประกันชีวิตนะฮะแต่ในด้านอีกมุมหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็จะเป็นชีวิตของการทำธุรกิจส่วนตัวที่ผมมีแล้วประกอบไปด้วยเนี่ยหนึ่งของครอบครัวนะฮะก็เป็นบริษัทบุญลาโภนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าเครื่องเสียงแบรนด์ บี แอนด์ โอ นะฮะส่วนอีกชีวิตหนึ่งนะฮะก็เป็นเปิดร้านอาหารนะฮะหากท่านผู้ชมหรือว่า สนใจเนี่ยก็สามารถไปลิ้มลองรสนะฮะชื่อร้านเลอวิภานะฮะ ผมมีจะเรียกว่าธุรกิจหรือเป็นความชอบก็ได้ครับคือผมเป็นนักสะสมพระเครื่องนะฮะของเมืองไทยเลยฮะปัจจุบันนี้นะฮะมีดาราหรือเซเลบต่างๆเนี่ยขอเข้ามาทำเพจ ทำคลิปร่วมกันก็ดีครับเป็นความท้าทายนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นความรู้นะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นสังคมอีกส่วนหนึ่งครับผมก็ได้เผยแพร่บริษัททิพยประกันชีวิตให้กับประชาชนทั้งประเทศรู้จักว่า ในองค์การอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยก็มีบริษัทที่ชื่อว่าทิพยประกันชีวิตเนี่ย เป็นธุรกิจที่รองรับความต้องการของคนทั่วไปที่จะเข้ามาใช้การประกันชีวิตครับ ทุกกิจกรรมที่ผ่านมาที่กล่าวมาเนี่ยฮะก็คือก็คือการลงทุนนะฮะซึ่งการลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะฮะเรามีแผนที่จะทำมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะแต่สุดท้ายนะฮะการทำประกันชีวิตก็เหมือนการลงทุนฮะนะฮะเป็นการลงทุนที่เป็นการอดออมอย่างยั่งยืนนะฮะผมก็มีตัวที่เป็น product ที่เป็นแบบใหม่นะฮะที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ เรียกว่าคนที่ใกล้เกษียณนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้บริษัทเอกชนหลายๆบริษัทหรือว่าหรือไม่ก็ธนาคารหลายๆหลายๆธนาคารเนี่ยเมื่อเราครบอายุหกสิบปีแล้ว เขาจะไม่มีบำนาญให้แล้วฮะจะเป็นเงินกองทุนให้ฉะนั้นถ้าหากว่าการวางแผนชีวิตของท่าน เรียกว่าอาวุโสหรือว่าชีวิตใกล้เกษียณเนี่ยก็สามารถพิจารณาแบบประกันชีวิตของผมนะครับที่จะที่จะนำเสนอในต่อไปครับวันนี้จะขอแนะนำแบบประกันชีวิตนะครับชื่อแบบบำนาญ แปดสิบห้าทับหนึ่ง นะครับและก็แบบบำนาญ แปดสิบห้าทับหกสิบ ครับโดยมีรายละเอียดเบื้องต้นดังต่อไปนี้ครับประกันชีวิตบำนาญ แปดสิบห้าทับหนึ่ง และ แปดสิบห้าทับหกสิบ นะครับเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับบำนาญเป็นรายเดือนหรือรับรายปีก็ได้สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีจนครบอายุ ห้าสิบเก้า หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบก็ได้ครับลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเลยฮะที่ สามแสน บาท แนะนำการวางแผนทางการเงินในช่วงวัยเกษียณนะฮะบริษัททิพยประกันชีวิตนะยังมีประกันอีกหลายๆแบบเลยนะฮะที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยของสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมนะฮะสามารถเลือกได้แบบประกันบำนาญ แปดสิบห้าทับหนึ่ง และแบบประกันบำนาญ แปดสิบห้าทับหกสิบ เพื่อความสุขทุกช่วงเวลานะครับ
นี่วางแผนดีๆกับทิพยประกันชีวิตนะครับ
ใช่แล้ว